เขียนตัวละครเด็กค่ะแต่พอคนอ่านอ่านแล้วนึกว่าผู้ใหญ่ตัวเล็กเขียนตัวละครวัยรุ่นอายุ 15-16 ค่ะแต่พอคนอ่านอ่านแล้วนึกว่า 30 ต้นๆคุณมีปัญหานี้ไหมคะครูจะเล่าให้ฟังเรื่องนึงนะคะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วก็คือ เพื่อนของครูค่ะเขียนนิยายลง ในเว็บไซต์หนึ่งเพื่อจะให้คน แฟนคลับเข้ามาอ่านนะทีนี้ เขาก็เขียนถึงตัวละครเด็กตัวหนึ่งค่ะเป็นตัวละครเด็ก 6-7 ขวบเนี่ยนะคะแต่พอคนอ่านอ่านแล้วคนอ่านก็คอมเมนต์กลับมาค่ะว่าคำพูดเนี้ยมันดูโตเกินเด็กมันดูเป็นผู้ใหญ่เกินเด็กมันไม่น่าจะเป็นคำพูดของเด็กอ่ะมันน่าจะเป็น คำพูดของผู้ใหญ่มากกว่าเพื่อนครูก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะคำพูดเนี้ยมันเป็นคำพูดของหลานเขาเลยนะคือหลานเขาอายุ6 ขวบแล้วพูดอย่างนี้จริงๆซึ่งครูก็บอกอย่างนี้นะคะว่าสมจริงไม่ใช่เรื่องจริงคุณต้องเข้าใจเงื่อนไขนี้ของนิยายก่อนนะนิยายอะมันเป็นเรื่องเสมือนจริงแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่สารคดีถูกไหมล่ะ ดังนั้นสมจริงไม่ใช่คนจริงสมจริงไม่ใช่เรื่องจริงค่ะความสมจริงหมายความว่าอะไรเอาเฉพาะในเรื่องของช่วงวัยนะ ความสมจริงในเรื่องของวัยนั้นน่ะก็หมายความว่าพอคนอ่านอ่านแล้วอะค่ะคนอ่านสัมผัสได้ค่ะถึงวัยของตัวละครตัวนั้นอ่านแล้วรู้สึกเลยว่าเนี่ยคือเด็ก6 ขวบอ่านแล้วรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยคือเด็ก2 ขวบอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะมันไม่ใช่แค่คำพูดนะมันจะต้องเป็นเรื่องของ การแสดงออกรวมไปถึงความคิดด้วยนะคะแล้วคุณรู้ไหมคะว่าอะไรที่ทำให้ตัวละครเด็กอ่ะยังคงเป็นเด็ก คือคุณจะต้องลงลึกลงไปนะในช่วงวัยแต่ละวัยอ่ะแล้วคุณจะรู้ว่า เด็กอะค่ะให้ความสำคัญต่อเรื่องนึงในขณะที่วัยรุ่นให้ความสำคัญต่อเรื่องนึงผู้ใหญ่ก็เป็นอีกเรื่องนึงคือในแต่ละช่วงวัยของมนุษย์เราอะค่ะเราให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆไม่เหมือนกันเลยค่ะ ทั้งนี้นะนอกจากที่เราต้องแบบว่ารู้ลึกลงไปในแต่ละช่วงวัยแล้วว่าวัยไหนอะเขาให้ความสำคัญกับอะไรแล้วอะนะคะยิ่งไปกว่านั้นค่ะคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวัยเด็กอะค่ะมันส่งผลต่อพฤติกรรมในวัยรุ่น แล้วพอช่วงวัยรุ่นสิ่งที่เกิดขึ้นในวัยรุ่นเนี่ยค่ะก็ส่งผลจดต่อบุคลิกซึ่งแสดงออกเป็นพฤติกรรมในวัยผู้ใหญ่และยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวัยผู้ใหญ่อะค่ะส่งผลต่อพฤติกรรมและการมองตนในวัยกลางคนและวัยชราด้วยค่ะเนี่ยครูถึงได้บอกไงว่า เราจะต้องศึกษาลงลึกในแต่ละวัยในการที่เราจะเขียนตัวละครให้สมจริงอะนะ คือมันคงไม่ใช่แค่ว่าจำคำพูดลูกหลานมา แล้วก็บอกว่าเนี่ยเด็กพูดหรือว่าจำคำพูดคนแก่มาแล้วก็มาพูดไม่ใช่ เรามีตัวละครของเราซึ่งไม่ใช่คนจริงค่ะ แต่มันต้องสมจริงและการที่มันจะต้องสมจริงได้ค่ะ มีทางเดียวนะคะ ที่มันจะสมวัยของเขาได้นะคะ เราจะต้องร่างโปรไฟล์ให้กับเขาค่ะว่า คือคุณต้องรู้ก่อนอ่ะหนึ่งคุณต้องรู้เงื่อนไขก่อนว่า เหตุการณ์ใดส่งผลต่อบุคลิกภาพแบบใดของมนุษย์ สองคือคุณเมื่อคุณรู้แล้วคุณต้องร่างโปรไฟล์ คุณต้องเขียนเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์อะไรในอดีตที่ส่งผลต่อตัวละครตัวนี้ให้เป็นอย่างในปัจจุบันนั่นเองค่ะ สิ่งนี้นะครูสอนอย่างละเอียดเลยในคอร์ส ANC 001 นะ นักเขียนมือทองปั้นตัวละครขั้นเทพ ยิ่งไปกว่าการ เขียนตัวละครสร้างตัวละครให้สมวัยนะ ที่หนักยิ่งกว่านั้นที่ยากยิ่งกว่านั้นเลยคืออะไรป่ะคือการเขียนวัยลงไปในนิยาย คุณจะเขียนแบบไหนได้ล่ะ คุณอาจจะเขียนตรงๆก็ได้ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแอล ฉันเรียนปี1อายุ 20 อย่างเงี้ย คุณเขียนตรงๆอย่างนี้เลยอ่ะก็ได้ แต่มันจะดีกว่าไหมอะถ้าคุณจะเขียนลงไปแบบเนียนๆอ่ะใช้บริบทและการมองโลกของตัวละครที่พอเขียนแล้วอ่ะคนอ่านรู้ได้ในทันทีว่าตัวละครนั้นอายุอยู่ในช่วงวัยไหนค่ะ ในคอร์ส ANC 001 นะครูสอนวิธีเขียนวัยลงไปในนิยายด้วย ซึ่งครูสอนวิธีเขียนวัยลงไปในนิยายเนี่ยนะ ทั้งหมดนะ 4 แบบด้วยกัน ซึ่งเฉพาะวัยอย่างเดียวอายุเนี่ยอายุตัวละครอย่างเดียวเนี่ยครูสอนไป 6 episode 6 ตอน เวลารวมทั้งหมด 330 นาที คือประมาณ 5 ชั่วโมงอะ แค่อายุอย่างเดียวครูสอน 5 ชั่วโมงนะโปรไฟล์ 21 ข้อ ครูสอนข้อเดียวอายุอย่างเดียว 5 ชั่วโมงแล้วนะ คอร์สนี้ครูบอกเลยว่าเป็นคอร์สที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก เพราะว่าครูกะทำเป็นคอร์สประวัติศาสตร์เลย และจะไม่มีคอร์สตัวละคร คอร์สสร้างตัวละคร คอร์สไหนที่ อลังการงานสร้างไปกว่านี้ต่อไปแล้วค่ะ ครูทำแบบดีที่สุด ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะเป็นคอร์สที่ครูตั้งใจสร้างเอาไว้ให้โลกจำเลยอะ ANC 001 นะ 3,990 บาท นักเขียนมือทองปั้นตัวละครขั้นเทพนะคะ แต่โปรเดือนเกิดของครูค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของครูให้ของขวัญคุณไปเลยค่ะ 3,990 บาทไม่ขายค่ะ เอาไปแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ มาเลยค่ะ มาเรียนเลยค่ะ